ทุกคนนะคะโอ๊ตหวังว่าทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ยังคงฝึกภาษาอังกฤษกันอยู่ตลอดตลอดนะคะ ตลอดตลอดไม่เลิกนะคะ ก็มีท้อกันบ้างพักกันบ้างใช่ไหม วันนี้นะคะป้าโอ๊ตสุ่มบทความมาอ่านกันเล็กน้อยนะ เนื้อหาของเขาเนี่ยยาวเหยียดเลยโอ๊ตขออ่านแค่สองย่อหน้าแล้วกันนะ แล้วอ่านแนวโปก็ต้องปรับโทนนะคะ พยายามลิงก์คำ แล้วก็เรามาทำความเข้าใจกันว่าโปอ่านแล้วเนี่ยโปจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนยังไงนะ โดยที่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคำศัพท์ที่ไม่รู้จักกี่คำ หรือรู้จักทุกคำเลยเก่งนะคะ เว็บที่ใช้นะคะคือ treehugger dot com นะคะ treehugger dot com เขาก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับความสุขนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ want to be happy by experiences not things ไม่ใช่แบบนี้นะ ปรับโทนนะคะ want to be happy by experiences not things อันนี้ไม่ใช่ nothing ที่แปลว่าไม่มีอะไรนะคะ แปลว่าไม่ใช่สิ่งของ ตัวนี้คือสิ่งของนะคะ เขาถามว่าอยากได้ความสุขใช่ไหม ซื้อประสบการณ์ ไม่ใช่ซื้อสิ่งของ นี่ก็คือความหมายของเนื้อเรื่องของหัวข้อ ไม่ใช่เนื้อเรื่องของหัวข้อนะคะ ซึ่งโป๊ตเข้าใจของโป๊ตแบบนี้นะ ถ้าคุณมีคำที่สละสลวยกว่า ก็ฝากไว้คอมเมนต์ได้นะคะ เอาละค่ะ What would bring you greater, longer lasting happiness? Purchasing an expensive item you've been eyeing, a bigger T V, a new couch, the latest smartphone, or booking that vacation you've been dreaming about. มันต้องมีน้ำเสียงเพราะว่าเขาถามเขาถามลอยๆว่าอะไรที่ทำให้คุณน่ะมีความสุขมากแล้วก็อยู่ได้นานนะมันต้องเป็นได้นานด้วยนะ ความสุขมากไอ้ greater เราไม่ต้องไปแปลว่าใหญ่กว่าใหญ่ขึ้นไม่ใช่นะคะ เราไม่จำเป็นต้องแปลแบบความหมายของคำนะคะ เราแปลให้สละสลวยนะ อันนี้เป็นการทำความเข้าใจให้กับตัวเองว่าอ่านแล้วเนี่ยรู้เรื่องไหมว่าเขาบอกอะไรนะคะ เขาก็บอกว่าความสุขของเราเนี่ยของคุณเนี่ยที่จะอยู่ได้นานๆมีความสุขมากเหลือเกินเนี่ยเป็นการที่คุณไปซื้อของแพงๆที่คุณเล็งเอาไว้ไหมอย่างเช่นทีวีจอใหญ่หรือเปล่า คือใหญ่กว่าที่เคยมี หรือว่าจะซื้อโซฟาใหม่ไหม หรือว่าจะซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่หรือเปล่า หรือไปจองพักร้อนจองสถานที่ที่ไปท่องเที่ยวหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ สถานที่ที่ไปท่องเที่ยวที่เขาพูดถึงก็คือเป็นเหมือนแบบที่ที่ฉันอยากไปมากเลย มันอยู่ในฝันไง นี่นะคะ ก็คือที่เขากล่าวเอาไว้นะ บรรทัดครึ่งนะ <laughs> ต่อมา You could use the material item every day and you wouldn't have to wait very long for it. You could buy it today. That vacation, on the other hand, would be months away. And once it's over, all you have left are memories, photographs, and maybe a souvenir. อ่ะโบ๊ทก็พยายามทำเสียงให้คิดว่าโทนเนี้ยฝรั่งต้องเข้าใจว่าโอ๊ตอะมากขึ้นกว่าที่เราจะอ่านแบบไม่มีโทนนะคะ ทุกคนต้องปรับนะคะ แล้วก็ลิงก์เสียงคุณสังเกตได้ไหมว่าตรงไหนที่โบ๊ทลิงก์บ้างโบ๊ทก็พยายามลิงก์ตรงที่โบ๊ทลิงก์ได้อะนะ แต่สิ่งที่โบ๊ททำคือเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติและอัตโนมัติ เพราะว่าโบ๊ทพูดแล้วก็อ่านแล้วก็ฝึกอยู่อย่างนี้มาระยะเวลาพอสมควรแล้วก็ได้เองนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เขาก็บอกว่า คุณเนี่ยก็จะใช้พวกสิ่งของต่างๆอยู่ทุกๆวันนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่นานนะคะโบ๊ทโบ๊ทจำเนื้อหาของโบ๊ทไปได้แล้วโบ๊ทเป็นคนที่ความจำสั้นคือเมื่อกี้นี้อ่านไปแล้วก็อธิบายอย่างอื่นไปด้วยก็เลยจำไม่ได้แล้วอะ <laughs> นะเขาบอกว่า and you wouldn't have to wait very long for it ก็คือไอ้สิ่งที่เราจะใช้ทุกๆวันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรอคอยนั่นเองนะคะ คือมันมีให้เราใช้ว่างั้น ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นอะไรนะ แล้วเขาก็บอกว่า เออ แล้วคุณก็ซื้อได้วันนี้แหละ แล้วการพักผ่อนนี่นะ that vacation เนี่ยนะ เขาก็บอกว่ามันก็อาจจะเป็นอะไรที่ต้องรอไง ต้องรอแล้วรอเล่านะคะ เป็นเดือนหลายเดือนก็ว่าไปนะคะ แล้วเมื่อมันจบลง มันก็จะหลงเหลือแค่ความทรงจำภาพถ่าย หรือของที่ระลึก <laughs> คือโบจะพูดถึงของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ คือความช้าของโบ๊ทคือโบ๊ทพยายามนึกว่าไอ้คำนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไง อ่ะ เอาต่อนะคะ If you weigh your options this way, it's logical to assume you derive <laughs> ผมไม่รู้อ่านถูกว่า derive or derive เนี่ย the most pleasure from making the quick purchase, but according to science, that assumption is wrong อ่ะเขาก็บอกว่าถ้าเรามีการมีการชั่งน้ำหนักนะคะ ใน เดี๋ยวนะ option ก็คือ การสิ่งที่เรามีเลือกได้ที่เขากล่าวไว้ข้างบนอันนี้โบทเดาจากเนื้อความนะ ก็คือซื้อสิ่งของหรือว่าจะไปพักร้อนไปพักผ่อนไปเที่ยวระหว่างนี้มั้งนะ เขาก็บอกว่าใน logical ก็คือการที่ในทางเทคนิคเวลาฝรั่งพูดเขาจะบอกว่าในเทคนิคหรือการ logical เดี๋ยวโบทขอพูดขอนึกก่อนเขาจะเรียกว่าอะไรดี น่าจะเป็นเหมือนกับแบบว่าในหลักในหลักตรรกะแล้ว <laughs> ไม่รู้ภาษาไทยจะเรียกอะไรในตรรกะตรรกะเออก็จะเป็นการคาดเอาไว้หรือสมมุติฐานเอาไว้ว่าเออ assume เนี่ย assume ก็คือเหมือนกับแบบก็ติ๊งต่างอ่ะเออติ๊งต่างติ๊งต่างว่าทุกสิ่งเนี่ยมันทำให้เราอ่ะเกิดความชอบใจมีความสุข มีแบบถ้ามีสิ่งนั้นแล้วเออเราจะรู้สึกมีความสุข เราก็จะตัดสินใจซื้อได้อย่างเร็วมากเลย ประมาณนี้นะ สิ่งที่เขาบอกเนี่ยเออแต่ในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า ไอ้สมมุติฐานอันนั้นอะมันผิด <laughs> ไม่รู้คุณจะเข้าใจสิ่งที่โบทพูดหรือเปล่านะ เพราะโบทมีปัญหาว่ามันจะเรียกภาษาไทยว่าอะไรอะ One of the enemies of happiness is adaptation อ่า adaptation โบทก็ไม่รู้คำศัพท์อีก แต่ว่าเขาบอกว่าศัตรูอย่างหนึ่งของความสุขเนี่ยมันก็คือการ adaptation adaptation โบทเดานะ คือการปรับเอาไปใช้ หรือการปรับปรับให้มันเกิดขึ้นน่ะ ว่างั้นนะ เหมือนกับถ้าเราจะไปอยู่ในป่าเราก็ต้องปรับตัวทำนองนี้นะ เออ <laughs> Thomas Gilovich อันนี้ชื่อคนนะ ไม่รู้อ่านถูกป่ะ A psychology professor at Cornell University told Fast Company ก็คือ Professor Thomas เนี่ยเขาเขาทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยคอร์เนลนะ เขากล่าวเอาไว้นะคะที่ Fast Company Fast Company เนี่ยโบทเดาว่าเป็นชื่อบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ We buy things to make us happy and we succeed, but only for a while. The new things are exciting to us at first, but then we adapt to them. <laughs> อันเนี้ยยากแกเพราะไม่รู้ว่า adapt ในที่นี้เขาหมายถึงอะไรในเนื้อหานะ เอาเป็นว่าเขาบอกว่า ศาสตราจารย์เนี่ยเออ professor Thomas เขาบอกว่าเราอ่ะซื้อของเพื่อจะให้เราอ่ะมีความสุขแล้วก็ประสบสำเร็จในสิ่งที่เราซื้อมันมาแล้วเราก็สำเร็จลุล่วงแล้วที่ได้ได้ของสิ่งนั้นเออพูดไม่รู้เรื่องแล้ว แต่มันเป็นแค่ช่วงประเดี๋ยวประดาว เออ ประเดี๋ยวประดาวนะคะ สิ่งใหม่ๆเนี่ยทำให้เราอ่ะรู้สึกตื่นเต้นแค่ครั้งแรกอ่ะ แต่พอต่อไปเงี้ยเราก็จะเฉยๆกับมันอ่า adapt to them อันนี้ก็คือเฉยๆกับมันนะ <laughs> เออ นี่แหละ เพราะว่าใหม่ๆก็ดีใจก็ชอบตื่นเต้นกับมัน พอมันมันมีมีแล้วก็แบบเฉยแล้ว ก็วางเอาไว้ นี่นี่คือสิ่งที่เขาบอกนะคะพูดอ่านย่อหน้านี้อีกอันหนึ่งแล้วก็แค่นี้สำหรับสำหรับวันนี้นะ <laughs> Can you buy happiness อ่า แล้วเราเนี่ยคือ you ก็คือคนอ่านใช่ไหม พวกเรานี่แหละ ซื้อความสุขได้ไหมล่ะ Well, we know that money does indeed buy happiness เขาบอกว่าในขณะที่เรารู้ว่าแน่นอน indeed คือแน่นอน เงินน่ะซื้อความสุขได้ It only does so up to a point แต่มันก็ทำได้แค่จุดหนึ่ง a point คือจุดเดียวนะนี่โบทโบทก็เดาจากจากเนื้อหานะ จากความเข้าใจของโบทนะ ถ้าคุณมีความเข้าใจอย่างอื่นคุณก็คอมเมนต์ไว้นะ เรามาแบ่งกันได้นะ เออ Studies show that after our basic needs are met, more money doesn't make us that much happier. However, how we spend any extra income plays a role in our happiness. อ่ะเขาก็บอกว่าในการศึกษาค้นคว้าเนี่ยนะ การศึกษาการค้นคว้าการวิจัยก็ว่ากันไปนะ ได้แสดงมาว่าพื้นฐานความต้องการของของเราเนี่ย พอเราได้สิ่งของมาสนองแล้วเนี่ย เราก็จะเฉยๆกับมันและ การที่มีเงินเยอะอะไม่ได้ทำให้มีความสุขมากขึ้นเลยอ่าแต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่เราอะใช้เงินจับจ่าย หรือได้เงินพิเศษเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันเป็นบทบาทในการทำให้เราอะมีความสุข โอ้ยภาษาไทยพ่อโอ๊ตเว้ย <laughs> เออโอเค Girovich อันนี้ก็คือชื่อของ Professor Thomas ทั้งบนนั่นเองนะคะ has been studying the relationship between money and happiness for more than twenty years and has concluded that spending money on experiences, travel, outdoor activities, concerts, classes, movies bring us more joy than buying material things. อ่ะโป๊ยังไม่เข้าใจคำว่า material things เนี่ย มันคืออะไรในความหมายไอการสร้างความสุขนะ อ่านไปเรื่อยๆก่อนนะคะ Professor Thomas เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาคือเขาเขาเขาอะมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องไอเอาเงินไปซื้อความสุขอะไรประมาณนี้นะ ที่มีความสัมพันธ์กัน เขาเนี่ยได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้มามากกว่า ยี่สิบ ปีนะ แล้วก็ได้บทสรุปว่าการใช้เงินซื้อประสบการณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นการไปท่องเที่ยวไปทำกิจกรรม ไปดูไปดูคอนเสิร์ต ไปเข้าคลาสเรียนต่างๆ ดูหนังเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะทำให้เราอะเกิดความสุข ความสนุกนะ มากกว่าที่จะไปซื้อเป็นสิ่งของข้าวของ อ๋อ เข้าใจ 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 ก็คือไปทำกิจกรรม ทำสันทนาการ ไปเสพ ไปเสพสิ่งต่างๆ ให้มันเกิดอารมณ์ความสุขขึ้นมาเนี่ย ดีกว่าที่จะไปซื้อสิ่งของไง อันนี้ อันนี้ที่เขาศึกษามานะ Even though new cars or gadgets may make us happy in the short term, the novelty quickly wears off. อ่า <laughs> wears off แปลว่าอะไรวะ อ่ะ เขาก็บอกว่า ไอ้พวกรถใหม่หรือพวกอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ย gadget เนี่ยทำให้เรามีความสุขแค่ระยะเวลาสั้นๆ แล้ว novelty quickly wear off อันนี้ผมไม่รู้แปลว่าอะไรวะ คือเขาก็อาจจะเหมือนว่ามันมัน wear off quickly รวดเดาคำว่า quick จาก quickly คือมันเกิดขึ้นเร็วอะนะ มันเกิดขึ้นรวดเร็วแต่ novelty ว่าไม่รู้มันแปลว่าอะไรไงเขาก็น่าจะสรุปว่าพอเราซื้อของมาอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขแต่แป๊บเดียวเราก็ความสุขเราก็เลือนหายไป เพราะมันมันไม่ใหม่แล้วไงเหมือนกับที่เขาเกริ่นไว้ที่คำนำนั่นแหละว่าของใหม่มันก็ทำให้เราตื่นเต้นตอนแรกๆ แต่พอมันอยู่กับเราสักพักหนึ่งแล้วมันก็เฉยๆไปแล้วเงี้ยนะ อ่ะ ต่อนะคะ In one of the study ไม่ใช่ this his in one of his study Gilovich asked people to report their happiness with major material or experiential purchases, and initially <laughs> initially they ranked them about the same. However, over time, their satisfactions with material objects decreased, while their satisfaction with experiences increased. ตรงนี้ก็สรุปได้ว่าศาสตราจารย์เนี่ยเขาในเป็นส่วนของการค้นคว้าการศึกษาของเขาก็คือไปถามผู้คนว่า ไอ้ความสุขของผู้คนเนี่ยนะ มันเกิดจากอะไรกว่ากันระหว่างจากข้าวของสิ่งของซื้อมาเป็นของกับประสบการณ์ที่ได้ไปทำกิจการเออกิจกรรม กิจกรรมไม่ใช่กิจการนะ ที่ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆนะ ที่เขายกตัวอย่างไว้ให้ไปดูหนังไปเที่ยวไปฟังเพลงหรือไปเข้าคลาสเรียนอะไรพวกนี้นะคะ เขาก็ได้คำตอบว่าความพึงพอใจอ่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งของอ่ะมันลดลงในขณะที่การที่ไปทำสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดประสบการณ์ขึ้นเนี่ยมันเพิ่มมากกว่าการที่ไปซื้อของแล้วมีความสุขไงนะ <laughs> โบทพูดรู้เรื่องไหมเนี่ยอ่ะ He says one reason for this diminishing satisfaction with material goods is that our experiences are bigger part of our identity than our possessions โหเขาใช้คำศัพท์แบบบทไม่รู้จัก <laughs> มีคำศัพท์อย่าง profession possession อันเนี้ยบทเคยเคยรู้นะ แต่บทจำความหมายไม่ได้แล้ว แล้วก็ diminishing บทก็เคยรู้ แล้วก็จำความหมายไม่ได้แล้ว แต่บทสรุปบรรทัดนี้ได้ว่า ไอ้สิ่งของ material goods goods นี่ไม่ใช่ good แบบดีนะ คือสิ่งของเป็น products เป็นสินค้านะคะ เขาบอกว่าไอ้ตัวสิ่งของเนี่ย มันทำให้ประสบการณ์เนี่ย เดี๋ยวกันนะ are bigger part of our identity than our possession เขาบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ใหญ่กว่า เป็นส่วนหนึ่งของของ identity ก็คือเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของลักษณะของบุคลิกของแต่ละบุคคล เออ มากกว่ามากกว่า possession ปุ๊บไม่รู้ว่า possession แปลว่าอะไร <laughs> มากกว่าอะไรก็ไม่รู้ คือประสบการณ์อะประสบการณ์อะมันใหญ่กว่าของว่างั้นนะ <laughs> ประสบการณ์ใหญ่กว่าของอะ You can really like your material stuff. You can even think that part of your identity is connected to those things, but nonetheless, they remain apart from ไม่ใช่ apart separate <laughs> พูดอ่าน depart ได้ไงวะ They remain separate from you. In contrast, contrast ก็คือการเปรียบเทียบ Your experiences rarely are parts of you. We are the sum total of our experiences <laughs> experiences he said. เขาก็บอกว่าเราอะทุกๆคนอะชอบมีความชอบพวกสิ่งต่างๆได้อะแต่เรา ไม่ได้คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของของตัวเอง มันไม่ได้มีความเชื่อมโยงเลยประมาณนั้น เพราะว่าสิ่งของมันได้มาแล้วมันก็แป๊บๆประเดี๋ยวประด๋าวค่ะก็แต่ว่าถ้าเราได้ไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเออคุณลองนึกดูเลยเราจะมีความรู้สึกจดจำแล้วก็มันมีมันมีความสุขความอะไรเกิดขึ้นอย่างเช่นถ้าเราไปเที่ยวเงี้ยเราจะมีความรู้สึกภาพมีอะไรเราก็จะกล่าวถึงมันพูดถึงมันได้ได้อีกแล้วได้อีกเล่าใช่ไหมหรือไปเรียนมาพาไปเรียนอะไรมามันก็จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเกิดทักษะมันก็อยู่กับเราเงี้ยเอออันนี้คือสิ่งที่เขาอธิบายอะนะ <laughs> ก็คือ experience นั่นเองนะคะคือประสบการณ์ประสบการณ์กับสิ่งของมันมันความหมายมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะเห็นภาพอะนะถ้าใครไม่เห็นภาพก็พยายามศึกษาและเข้าใจว่าเออสิ่งของกับประสบการณ์นะ <laughs> Another reason we value experiences even after they over is even negative experiences can become positive over time เขาก็บอกว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเราได้ให้คุณค่าของประสบการณ์ ถึงแม้ว่าบางครั้งอ่ะเราจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีอ่ะแต่ประสบการณ์ที่ไม่ดีเหล่านั้นมันก็อาจจะกลายเป็นประสบการณ์ดีๆที่กล่าวถึงได้เออมันก็จริงนะบางครั้งประสบการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นมันก็เหมือนกับเออประสบการณ์นี้เป็นบทเรียนที่สอนให้เราบาบาบาประมาณเนี้ยเออนะอันนี้บทที่พวกเข้าใจนะ Gilovich found that when he interviewed people about an experience that negatively impacted their happiness, just talking about it made their evaluations of it improve. Why? Because even unpleasant experiences can later become funny stories or looked at as character character building opportunities, he says. อันนี้เขาก็พูดย้ำขึ้นมาอีกครั้งว่าจากที่ professor Thomas เนี่ยก็นัทกิโลวิชเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์ผู้คนเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ไม่ดีเลยเนี่ยว่าเขามันมีความมีผลไม่ใช่มีความมีผลอะไรกับความสุขไหมล่ะ ถ้าคุยกันแล้วเนี่ยมีการ evaluation ก็คือประเมินอ่ะมีการประเมินนะ แล้วทำไมอ่ะเขาก็บอกว่า เดี๋ยวนะ evaluation to improve it คือเหมือนกับแบบว่าก็แค่คุยกันว่าเออไอ้ไอ้ที่มันผ่านมาหรือไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเนี่ยมันมันไม่ดีตรงไหนแล้วเราจะทำให้มันดีขึ้นยังไงในการไปทำกิจกรรมสิ่งนี้ครั้งหน้า อันนี้ที่เขาคุยกันนะนะ แล้วการที่ประสบการณ์มันไม่ดีเนี่ย มันก็สามารถที่จะกลายเป็นเรื่องราวที่ไปเล่าต่อสนุกสนานได้อะ และมันก็กลายเป็นการสร้างโอกาส แล้วก็สร้างเหมือนกับบุคลิกขึ้นมา เออ เนี่ยโบ๊ทก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ แต่โบ๊ทเข้าใจในในประเด็นที่ว่าเวลาเรามีประสบการณ์สิ่งที่เราไปทำมาที่มันไม่ดีเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามาพูดคุยกันเป็นเรื่องขำได้ไง แล้วเราก็มีมีข้อมูลสิ่งที่เราไปเจอมาทำให้เราเนี่ยได้มาปรับพัฒนาในการทำสิ่งนั้นต่อไป อย่างเช่น เราก็จะรู้ว่าเออ เราไปพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ อันนี้บทนึกของบทเองนะ ไปพักที่รีสอร์ทแห่งนี้แล้วเออมันมันไม่มีอันนั้นอันนี้อันโน้นสมมติมันไม่มีปลั๊กไฟพอคราวหน้าเราไปเที่ยวเราก็ต้องเตรียมปลั๊กไฟไปเองอะไรทำนองนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่บทเข้าใจนะ อ่ะโอเค มาอ่านสุดท้ายของวันนี้นะคะ Shared experiences are also looked upon more favorably because they connect us to others more than shared consumption does. We feel more connected to people who have also backpacked through Europe than people who happen to have purchased the same iPhone. Also, experiences makes us happier because we're less likely to compare them to others in the same way that we compare material goods. It certainly bothers us if we are on a vacation and see people staying in a better hotel or flying first class, but it doesn't produce as much envy as when we outgone on material goods. Gilovich said เออประโยคสุดท้ายโบยังไม่ค่อยเข้าใจนะไอ้เพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้คำว่าเอากันแปลว่าอะไร คือเขาก็บอกว่ามีการแชร์ประสบการณ์ มีการแบ่งปันประสบการณ์กันเนี่ยว่าเออการที่คนไปท่องเที่ยวกับคนที่เขาพูดถึงไปเที่ยวยุโรปอะกับคนที่ไปซื้อ iPhone ใหม่อะเออมันมันมีอะไรเกิดขึ้น แล้วมันมีความสุขมากน้อยกว่ากันแค่ไหน เขาก็บอกว่าคนที่ไปเที่ยวอ่ะเขามีความสุขมากกว่า แล้วประสบการณ์อีกอันหนึ่งที่ทำให้มีความสุขมากขึ้น เพราะว่าเขา less likely to compare คือไม่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในลักษณะเดียวกัน เหมือนที่เราไปเปรียบเทียบสิ่งของเหมือนกับอ่ะเธอซื้อ iPhone รุ่นนี้ ฉันไม่ได้ซื้อ iPhone ฉันใช้รุ่นนั้นเออของใครดีกว่ากันอะไรประมาณเนี้ย การที่มีประสบการณ์นะมันไม่มีการเปรียบเทียบแบบนี้นะแต่แน่นอนว่ามันจะเป็นการรบกวน เออมันรบกวนทำให้เกิดเอ่อการรำคาญใจอะไรทำนองนี้ละนะ ถ้าในการพักผ่อนใน vacation เนี่ย ในการพักผ่อนของเราเนี่ย ไปเห็นคนอยู่ในโรงแรมที่ดีกว่าไปบินในชั้น first class ก็คือสะดวกสบายกว่าอะไรประมาณเนี้ย แต่มันไม่ใช่ว่าไปซื้อ ไปซื้อเป็นแบบตัวสินค้าแล้วก็ทำให้เกิดความอิจฉาเมื่ออะไรอะไรแบบสิ่งของสักอย่างหนึ่งเออ คือความรู้สึกเปรียบเทียบมันต่างกันไง เพราะว่าการเปรียบเทียบข้าวของอะกับการที่ไปเออไปเดินทางแล้ว แล้วก็เอ้ยคนนั้นโหไป first class ว่ะ อยู่โรงแรมหรูว่ะ มันคนละแบบกันนะอันนี้คือเนื้อหาที่เขาบอกมาแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นสิ่งที่โบ๊ทอ่านแล้วโบ๊ทเข้าใจของโบ๊ทเองนะ เพราะโบ๊ทไม่ได้รู้คำศัพท์ทุกคำโบ๊ทก็เดาเอาว่าเออมันประมาณนี้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย เข้าใจสิ่งที่เขาจะบอกเราไงนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่ฝึกภาษาอังกฤษกันอยู่นะคะ หนึ่งอย่าลืมนะ คุณต้องปรับโทนนะคะ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจเนื้อหาสิ่งที่เราอ่านนะ เราจะได้รู้ว่าเออ เราอ่านอะไรแล้วเราจะมีความรู้สึกสนุกสนานร่วมไปด้วยไง มันจะทำให้เราสนุกในการฝึกภาษาอังกฤษมากขึ้นนะทุกคน แล้วคำศัพท์ที่ไม่รู้ก็ไปหาความหมายเพิ่มเติม เราก็จะเข้าใจภาพชัดเจนมากขึ้น แล้วก็จะรู้ได้ว่าไอ้ที่เราเดาไปอะมันเดาไปถูกทางไหม หรือว่ามันเดาไปคนละทางเลย เราจะได้เอามาปรับแล้วก็กลับไปให้ถูกทางไงนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่เข้ามาในช่องของโอนะคะ หวังว่าเราจะอยู่กันไปนานๆนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ